สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ นี่คือช่องผมเองครับ ยักษ์แดงครับ วาย เอ เค ดี ดี นะครับอ่ะช่วงปลายปีแบบนี้เนี่ย เอาเรื่องเล่าแบบว่าเบาๆ มาเล่าสู่กันฟังกันหน่อยครับอ่าล่าสุดเดี๋ยวทางลิเวอร์พูลเอ็กโคนะเขาทำสกู๊ปขึ้นมาว่าเฮ้ย มีนักเตะที่ย้ายเข้ามาเนี่ยแบบไม่มีค่าตัวนะครับ ใครบ้างที่มันน่าสนใจและใครบ้างที่มันแบบว่าอยู่ในระดับท็อปกันบ้าง ก็เลยหยิบเอาเล่าให้ฟังครับ ในคลิปตรงนี้นะฮะกับคอนเทนต์ที่บอกว่า top ไฟว์ ครับคัดมา ห้า คนเลยครับว่า นักเตะที่ไม่มีค่าตัวหรือว่าเป็นของฟรีเนี่ยดีที่สุดมีใครบ้างสำหรับลิเวอร์พูลครับ เราต้องย้อนแบบนี้นะครับตามกฎบอสแมนนะฮะ เด็กๆหลายคนอาจจะงงเฮ้ยบอสแมนคือใครวะพี่หรือมันเป็นกฎอย่างไรนะผมเล่าคร่าวๆประมาณนี้กันครับว่า บอสแมนเนี่ยมาจากชื่อของนักเตะเบลเยียมคนหนึ่งครับชื่อว่าชองมาร์คบอสแมนเป็นนักเตะตัวเล็กๆครับอยู่ในทีมสโมสรเล็กๆเต็มที่ก็ ติดทีมชาติเบลเยียมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีอะไรประมาณนั้นนะฮะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยนะฮะเขามีสัญญาอยู่กับสโมสรชื่อชื่อว่า อาร์ เอฟ ซี Liège ก็กำลังจะหมดสัญญาแล้วเตรียมจะย้ายทีมไปเล่นในฝรั่งเศสเป็นทีมเล็กๆเหมือนกันครับชื่อทีม ดุงเคเก้นะครับดุงเคเก้นะครับ แต่ว่า ในยุคก่อนนะฮะ ต่อให้นักเตะหมดสัญญาแล้ว มันก็ยังต้อง มีค่าค่าดูแลนะครับคือไม่ไม่มีการย้ายฟรีใครจะมาติดต่อก็ต้องมีจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับสโมสรเก่านะฮะซึ่งบอสแมนรู้สึกว่าตรงนี้มันดูไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ หมดสัญญาเขาก็เตรียมจะย้ายไปอยู่ฝรั่งเศสดูเคเก้แต่ปรากฏว่า อาร์ เอฟ ซี Liège เนี่ยเรียกร้องค่าตัวหรือค่า สินไหมทดแทนหรือค่าเลี้ยงดูอะไรก็ตามแต่ค่าธรรมเนียมตรงนี้นะฮะห้าแสนยูโรครับ ห้าแสนยูโรกับยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถือว่าสูงนะฮะกับนักเตะในกลุ่มที่ ไม่ได้เล่นอยู่ในลีกสูงสุดอะนะครับ คือกล่าวว่ากูไม่ให้ย้ายตั้งราคาไปแบบนั้นเลย ฝรั่งเศสทีมจากฝรั่งเศสนะครับดูเก้ก็โอ้โหเจอตัวเลขแบบนี้ก็พังงะดีครับ ถอยเลยไม่เอาแล้วใครจะไปยอมจ่ายตั้งห้าแสนกว่านะฮะ กลับมาคราวนี้ อาร์ เอฟ ซี Liège เล่นหนักก็อีกครับโดย บีบเขาเรียกว่ายื่นข้อเสนอใหม่นั่นแหละนะฮะเป็นสัญญาฉบับใหม่ให้กับชองมาร์คบอสแมนแต่มันเป็นสัญญาที่โดนหั่นค่าเหนื่อยลงนะฮะจากเดิมเนี่ยถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนักขนาดนั้นเลยครับ อยากย้ายใช่ไหมกูตั้งราคาเลยห้าแสนอ่าทีมมาซื้อทีมมาติดต่อไม่เอาแล้วอ้าวคุณไม่มีสัญญาแล้วนี่จะต่อสัญญาไหม ถ้าต่อสัญญาเอาไปแต่ได้น้อยลงนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเจอแบบนี้เข้าไปบอสแมนแบบไม่ไหวครับต้องยื่นเรื่องฟ้องครับทุกศาลครับศาลกีฬาโลกศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาโลกอะไรเขาว่ากันไปเนี่ยนะฮะ จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ การสืบสวนสอบสวน ทุกอย่างใช้เวลาห้าปีครับ ห้าปีนะฮะจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับ ศาลตัดสินว่า นักเตะที่หมดสัญญากับสโมสรใดสโมสรหนึ่งแล้วเนี่ยฮะ สามารถย้ายทีมได้โดยไม่มีค่าตัว เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของโลกลูกหนังเลยครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย จะย้ายต่อให้หมดสัญญามันก็ต้องมีค่าธรรมเนียมจ่ายอะไรพวกนี้ พอปั้งแบบนี้ครับมันเหมือนโลกมันเปิดเลยครับ จากตอนแรกเนี่ยสโมสรเป็นฝั่งที่ กุมอำนาจความได้เปรียบเหนือกว่า แต่ตอนนี้มันถูกโยนที่นักเตะแล้วครับนักเตะมีความได้เปรียบ แล้วก็สามารถจะคุมสถานการณ์ของตัวเองได้ดีกว่า นั่นแหละครับนั่นคือเรื่องราวคร่าวๆของกฎบอสแมน หลังจากนั้นมาโลกลูกหนังก็ เปลี่ยนไปตลอดกาลครับ ลิเวอร์พูลใช้ ความอำนวยความสะดวกจากกฎนี้นะฮะคนแรกก็คือบิยอนทอเร่ควาเม่ครับ จำได้ไหมฮะกองหลังย้ายมาจากโรเซนบอร์กครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตอนนั้นก็ เล่นอยู่ประมาณสองปีเล่นไปสี่สิบห้านัดครับในเกมลีกนะครับสี่สิบห้านัดก็ไม่ได้สร้าง Impact อะไรมากมายแต่รู้ว่าอ๋อนี่คือแลนด์มาร์กนะนี่คือนักเตะค่าตัวฟรีคนแรกของสโมสรลิเวอร์พูลนั่นคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่าบิยอนทอเร่ควาเม่นะครับ แต่เรามาคัดแล้วเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ยผมจัดมาห้าคนเอาแบบเป็น top five แบบคุยกันสบายๆนะในช่วงปลายปีนะครับ เริ่มที่อันดับห้าก่อน อันดับห้าที่ถูกคัดเลือกมาคือฟาบิโอ ออเรริโอครับ
Red, I think that's harsh. It's Aurelio, up and over. That is a brilliant goal from Fabio Aurelio. And Liverpool have a two-goal cushion.
ย้ายมาจากบาเลนเซียเมื่อปี สองพันหก นะฮะแบบไม่มีค่าตัวฟรีเลยในยุคที่ราฟาเอล เบนิเตสกำลังจะสร้างทีมใหม่หลังจากที่คว้าแชมป์ยุโรปไป เป็นนักเตะบราซิลคนแรกของสโมสรนะครับในประวัติศาสตร์เลยนะฮะ แบ็กซ้ายเทคนิคดีเกมรุกเด่นออเรโอสร้างความหวือหวาสร้างความตื่นตาตื่นใจได้ดีมากๆนะครับ สิ่งเดียวที่มันแบบดูติดขัดก็คือเรื่องอาการบาดเจ็บนี่แหละครับทำให้ขาดความสม่ำเสมอแต่ทุกครั้งเนี่ยที่ลงสนามมาเนี่ยฮะเขาก็มักจะมีทีเด็ดสำหรับสโมสรอยู่เสมอภาพจำที่มันแบบว่าอยู่ในใจของแฟนๆลิเวอร์พูลก็คือเกมไปเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ลิเวอร์พูลชนะแมนยูไนเต็ด สี่หนึ่ง ครับเมื่อปี สองพันเก้า โอ้เกมนั้นสนุกสนานมากครับแล้วก็ มีฟรีคิกของออเรโอด้วยปั่นด้วยซ้ายชุดสีเทานะฮะปั่นด้วยซ้ายโค้งปื๊ดตึ้งเสียบเข้าไปผ่านมือของเอวินฟาร์ซา สุดยอดมากๆอยู่กับสโมสรสี่ปีครับเล่นเกมพรีเมียร์ลีกไปแปดสิบเจ็ดนัดนะครับอาจจะไม่มีความสำเร็จแบบเป็นเกียรติยศแบบเป็นชิ้นเป็นอันแต่ว่าพอลงสนามแล้วเนี่ย happy แฟนๆชอบนะครับนั่นคืออันดับที่ห้าครับออเรโอ ขยับขึ้นมาอันดับที่สี่ครับอยู่ชุดปัจจุบันนี้เลยเชลมาทิปครับ
Well, those fans on the Kop are going to have some fun if it happens. Here's Salah. And there's the first of them, headed in by Matip. Liverpool three up, and look at what it means to them.
แหมเจทิปของหลายๆคนนะครับเชลมาทิปเซ็น pre-contract กับลิเวอร์พูลตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันสิบหก ครับ แล้วก็ย้ายมาอย่างเป็นทางการก็คือซัมเมอร์ สองพันสิบหก จากชาลเก้ศูนย์สี่ รูปร่างสูงโปร่งนะฮะพร้อมเพรียวมาเลยปราดเปรียวนะครับ จริงๆเนี่ยนะเป็นลูกครึ่งนะครับแคเมรูนกับเยอรมนีนะครับแต่เขาเลือกเล่นให้กับทีมชาติแคเมรูนนะครับ เชลมาทิปมีจุดเด่นในเรื่องของการพาบอลจากแดนหลังขึ้นมาครับคือเป็นกองหลังที่ เล่นบอลด้วยเท้าใช้ได้ในมุมมองของคล็อปนะฮะแล้วเขาก็พยายามดึงมาเพื่อ เติมในการบิวอัพจากแดนหลังขึ้นมานะฮะแล้วก็มีทีเด็ดในลูก ขึ้นเติมไปลูก set piece ลูกเตะมุมลูกฟรีคิกอะไรประมาณนั้นนะครับยืนตำแหน่งดีครับแล้วก็ตัดสินใจในการสกัดอะไรพวกนี้ดีมากแต่ก็คล้ายๆกับ ออเรโอนะครับคือมีอาการบาดเจ็บ เยอะหน่อยแต่อะไรก็ตามครับ การอยู่ในชุดทีมที่ คว้าแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกในรอบสามสิบปีนะผมว่า มันก็ได้เพียงพอในการที่เราจะยกย่องให้เป็นหนึ่งในคนที่ประสบความสำเร็จกับสโมสรได้สำหรับชูเอลมาทิปนะครับ อันดับที่สามครับ มาคุสบาเบิลครับ
Flicked on by Hyypiä. On by Fowler. Great! Marcus Babbel.
อืมจำได้ไหมฮะมาคุสบาเบิลกองหลังทีมชาติเยอรมันนะครับย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกเมื่อปี สองพัน ครับเป็นยุคที่เชราเย่ พยายามหา กลุ่มนักเตะตัวเก่าเนี่ยเข้ามาประคับประคองน้องๆหน่อยนะครับแล้วบับเบิลเข้ามาก็คือมีครบมาหมดแล้วเกียรติยศประสบการณ์ความสำเร็จอยู่กับสโมสรใหญ่ การรับมือกับแรงกดดันแรงคาดหวังคือทุกอย่างบับเบิล เติบโตขึ้นมาตรงนั้นแล้วเข้ามาเนี่ยนะฮะปักหลักปึ้งทันทีเลยครับ ในระบบแผง back four ชุดนั้นนะครับก็มีบับเบิลเนี่ยครับที่ยืนเป็นแบ็คขวาแล้วมีเกมรุกค่อนข้างดีรูปร่างอาจจะดูเก้งก้างครับแต่ว่าเติมขึ้นไปแล้วได้ลุ้นตลอด สี่ปีที่อยู่กับสโมสรก็คว้าไปห้า trophy ซึ่งแน่นอนครับในปี สองพันหนึ่ง อยู่ในทีมชุดนั้นเลยครับคว้า treble แชมป์สำหรับมาคูบับเบิลผมว่าคุ้มมากนะกับการเป็นกองหลังแล้วแบบเล่นได้อย่างสม่ำเสมอแบบนี้นะครับ ช่วงที่เลิกเล่นไปก็มีช่วงที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ แล้วก็กลับมาได้ใจสู้มากนะครับบับเบิลสุดยอดมากเคยทำงานเป็นโค้ชให้กับฮอฟเฟนไฮม์ด้วยนะครับก็เป็นหนึ่งคนครับที่อาจจะไม่มีใครพูดถึงมากนะแต่ว่า ผมว่าควรยกย่องสำหรับคนนี้นะครับสำหรับมาคุสบับเบิลนะครับ อันดับที่สอง ผมคุยเรื่องของเขาไปแล้วนะครับโดยใช้ชื่อว่าคุณครูยุคมิเลเนียมใช่ครับแกรี่แม็กอลิสเตอร์ครับ
With a free kick for Liverpool. Is this the final chance? We've had three minutes already of stoppage time. Oh, it's unbelievable! It's Gary McAllister in
นี่ก็ย้ายฟรีมาแต่เนี้ยหนักตรงที่ว่าย้ายฟรีมาตอนที่อายุสามสิบห้าแล้วทุกคนก็ปรามาสเลยครับว่าโอ้โห เอาคุณลุงมาทำไมวิ่งจะไม่ไหวอยู่แล้วกลับไปเลี้ยงหลานดีกว่าไหมนะครับ แต่นั่นแหละครับคล้ายๆกับเคสของบับเบิลอ่าแม็กอลิสเตอร์มีทุกอย่างครับโดยเฉพาะประสบการณ์การเติบโตอันนี้คือว่าในเรื่องของนอกสนามเลยนะคือเรื่องในสนามเนี่ยเรารู้อยู่แล้วครับเป็นมิดฟิลด์เชิงสูงวางบอลแม่นวิสัยทัศน์ดีตัดสินใจเยี่ยมบอลได้เสียแทงทะลุเข้าช่องอะไรเงี้ยนะครับแม็กอลิสเตอร์ดีมาก แต่เรื่องนอกสนามสำคัญกว่านั้นครับ ในยุคที่เด็กๆกำลังเติบโตขึ้นมาครับเจอราร์ดเมอร์ฟี่โอเว่นคาราเกอร์เดวิดทอมสันใครก็ตามแต่ แม็กลิสเตอร์เนี่ยครับที่เป็นคนคอยประคับประคอง ให้คำปรึกษา ดูแลทุกอย่าง เทรเบิลแชมป์ในปี สองพันหนึ่ง นะฮะ เขามีส่วนร่วมสำคัญทั้งหมดโดยเฉพาะในเกมยูฟ่าครับที่ชนะอาราเบส ห้าสี่ ประตูชัยนะฮะ เปิดฟรีคิกโค้งเข้าไป แล้วก็กองหลังของอาราเบสก็คือ เกฟฟี่เดลี่นะครับสกัดพลาดเข้าประตูตัวเองเป็นประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลครับ แต่สิ่งสำคัญคือการนี่แหละฮะการประคับประคองเด็กๆให้มันเติบโตขึ้นมา ผมว่าแม็กลิสเตอร์เป็นคนที่พิสูจน์ได้เลยครับว่า ไม่มีใครแก่เกินไปสำหรับความสำเร็จ ย้ายมาตอนอายุสามสิบห้าก็ยังช่วยเหลือทีมได้อยู่ถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในทีมสตาฟโค้ชของสตีเวนเจอราร์ดที่กำลังโดดเด่นกับเรนเจอร์นั่นแหละนะครับ แล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับ เจมส์มิลเนอร์ครับว้าว
And they've got it from their captain, James Milner with a goal. In towards Milner with a shot, and they've got it from their captain, James Milner with a
คล้ายๆกันครับย้ายมาจากแมนซิตี้ปี สองพันสิบห้า แล้วก็มาโดยที่แบบว่า จะบอกว่าไม่ได้คาดหวังมันคงไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ไม่มีใครคาดหวังว่าเจมส์มิลเนอร์จะจะอยู่ในทีมได้นานขนาดนี้และเป็นส่วนสำคัญให้กับทีมขนาดนี้นะครับท่านรองของเราในปัจจุบัน หลากหลาย ทุกตำแหน่ง พร้อมเล่นหมดตั้งแต่ตัวรุกยันตัวรับตั้งแต่ปีกขวายันแบ็กซ้ายนะฮะมิดฟิลด์ อ่าเป็นตัว box to box คือทำได้หมด วิ่งจนแบบหยาดเหงื่อสุดท้าย ผมว่าตรงนี้มันชนะใจแฟนบอลไปไปนานมากแล้วครับแล้วก็ถึงตรงนี้เนี่ยผ่านไปห้าปีเขาลงเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลไปเกินสองร้อยกว่านัดแล้วครับ มันมันไม่มีข้อโต้เถียงใดๆที่กับการลงทุนที่มันแบบ มาจากไม่มีค่าตัวแบบนี้ครับแล้วก็ประสบความสำเร็จกับทีมแล้วความสำเร็จก็อย่างที่เห็นนะฮะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็มันก็น่าจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆล่าสุดเมื่อปีแล้วได้สัญญาฉบับใหม่อีกสองปีนะครับเท่าว่าเขาจะอยู่กับทีมไปจนถึงอายุสามสิบหก ตอนนี้สามสิบสี่กว่าๆแล้วนะฮะยังสามสิบห้า หลังจากนี้เผลอๆอาจจะได้ ความสำเร็จเพิ่มเติมด้วยการ ขยับขึ้นไปเป็นสตาฟโค้ชหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในในสโมสรแห่งนี้โรมิลลี่บอก ก็อยากอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็อยากใช้ประสบการณ์เนี่ยสอนสอนน้องๆเรื่องนอกสนามเนี่ยเต็มที่ครับปีนี้ที่เราเห็นนะฮะว่าเด็กๆขึ้นมาเยอะเหลือเกินนะฮะเคอร์ติสโจนเนี่ยยกเลยครับ mention ไปถึงเลยว่าเพราะพี่เจมส์นี่แหละครับดูแลทุกอย่างพร่ำสอนพร่ำบอก แล้วก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยเติบโตและมีประสบการณ์มากขึ้น ถ้าใครสักคนหนึ่งที่มันจะก้าวขึ้นมา เป็นคนคอยดูแลหรือเป็นที่ปรึกษานะครับ ใน เวทีของพรีเมียร์ลีกหรือในฟุตบอลของอังกฤษเนี่ย เจมส์มิลเนอร์คนที่ประเดิมสนามกับลีดส์ยูไนเต็ดตั้งแต่อายุสิบหกปีนะจนมาถึงตรงนี้เนี่ยเล่นฟุตบอลอาชีพมายี่สิบปีเนี่ย ผมว่าเขาไม่เป็นรองใครแน่ๆ และนี่คือเบอร์หนึ่งครับถ้าเราจะพูดถึงใน กลุ่มก้อนที่ย้ายมาโดยไม่มีค่าตัว แต่ไม่เคยทำตัวไร้ค่าครับ ซึ่งทุกคน สมควรได้รับการยกย่องไม่ว่าจะเป็นออเรดิโอโชเอลมาทิปมาคุสบาเบิลแกรี่แมคลิสเตอร์จนมาทั้งถึงเจมส์มิลเนอร์ครับ โอเคคิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้นะฮะพยายามช่วงปลายปีผมรู้ว่าเออหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยมีมีเวลาเข้ามากดดูเท่าไหร่เลยเอาแบบเรื่องเบาๆหน่อยนะจะได้พักผ่อนช่วงนี้ก็ สถานการณ์มันก็ดู ดูตึงๆกันหน่อยเนาะเออก็ดูแลตัวเองนะครับย้ำเสมอนะครับว่าถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยนะฮะ ล้างมือใส่หน้ากากนะครับเว้นระยะห่างนะครับช่วยเหลือกันไปดูแลกันไปแล้วก็ประคับประคองให้ทุกคนเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีกับกับปีที่มัน หนักหนาเหลือเกินนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์กด see first กดกระดิ่งกดให้หมดเลยขอบคุณมากๆครับและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ